เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ณ ลานอีเดนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ได้มีการจัดการแถลงข่าวงานวิ่งมาราธอนครั้งยิ่งใหญ่ Umay+ Thailand Marathon Series 2023 บนเส้นทางสวยงาม 3 จังหวัด เชียงราย กรุงเทพมหานคร ลำพูน โดยผู้ให้บริการบัตรกดเงินสด Umay+ จับมือกับรันริโอ ผู้จัดงานระดับอินเตอร์ ร่วมกับสมาคมการค้าผู้จัดการกีฬามวลชนไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส พร้อมพันธมิตรทางภาคเอกชน ได้แก่ ซุปเปอร์สปอร์ต โพคารีสเวท อิซูซุ คราฟสปอร์ตแวร์ ไทยแลนด์ นาฬิกาซันโต แว่นตาน็อกน็อก น้ำดื่มอัลคาไลน์ ตามเมเนเจอร์ โปรเอเนจี และเมืองเจ้าภาพ 3 จังหวัด ได้แก่เชียงราย กรุงเทพมหานคร และลำพูน ร่วมแถลงข่าวความพร้อมในงานจัดงานงานวิ่งมาราธอนระดับนานาชาติในปีนี้ Umay+ Thailand Marathon Series 2023 เป็นงานวิ่งมาราธอนระดับนานาชาติ ที่มีระยะการวิ่งครบทุกระยะมาตรฐานตั้งแต่ 42.195 กิโลเมตร 21.1 กิโลเมตร 10.5 กิโลเมตร และ 5 กิโลเมตร ด้วยเส้นทางวิ่งมาตรฐานที่ได้รับรองการวัดเส้นทางจากสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทย และสหพันธ์กรีฑานานาชาติ ที่สำคัญในปีนี้จะมี 3 ไฮไลท์พิเศษในปีนี้ ร่วมกับกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์และวิ่งจากเพจดังระดับประเทศ เพื่อเผยแพร่ไปยังกลุ่มนักวิ่งเป้าหมายทั่วประเทศ และนักวิ่งนานาชาติทุกสื่อสังคมออนไลน์ โดยภาคีทั้งหมดนี้พร้อมร่วมกันที่จะสร้างประโยชน์ส่วนรวมระดับประเทศ ซึ่งคาดว่าจะมีนักวิ่งร่วมกันทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 20,000 คน
Okay, what the reason why RunRio Inc. and RunRio Asia come to Thailand?
Okay, so RunRio Inc. has been organizing races since 2007. So when we did our first race, we only got 1,800 participants. But after 3 years, we got the one of the biggest race organizer in the world. And we gathered like more than 300,000 participants and database. So one of our objective is we create these races outside Philippines. We just organized the Sundown Marathon in Singapore. We also did the Sydney Marathon last year and this year. So one of our objective is to get these participants to visit Thailand through our races because, of course, Thailand is have a very beautiful places that we can actually incorporate through running. So when they join the run, they can also have an experience of exploring the city or the tourist destination here in Thailand.
โอเคครับ ก็ ผมถามไปว่าเหตุผลที่คุณริโอเดลคุสและก็บริษัทรันริโอเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยเราจะได้ประโยชน์อะไร ประเทศไทยเขาก็เล่าตั้งแต่ว่าสมัยปี 2007 นะครับได้ establish ตัวบริษัทรันริโอขึ้นนะครับก็มีนักวิ่งเพียงแค่ 1,800 คน หลังจากนั้นขยับขยับมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันนะครับนักวิ่งก่อนโควิดเนี่ยเขาทำตัวเลขได้ขนาดที่ในประเทศของเขาหรือบริษัทของเขาเนี่ย350,000 database ที่มีอยู่ แล้วก็กระจายไปการขยายฐานออกไปเรื่อยๆ แล้วก็มีในที่สุดเราก็ไปทำที่คุณทางรันวิโอได้ไป merge แล้วก็ทำงานร่วมกับทางตัวซิดนีย์มาราธอนซึ่งซิดนีย์มาราธอนคือทางคุณริโอก็จะเป็นเจ้าของใหญ่ในนั้นด้วย แล้วก็ซันดาวมาราธอนแล้วก็หลายเมืองในอื่นๆ ที่อยู่ใน Southeast Asia ก็แปลว่าทางรันริโอเนี่ยมี objective เพื่อที่จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีเส้นทางสวยงาม มีสถานที่สวยงาม พร้อมกับต้องการขยายฐานเรื่อง tourism ของการแลกเปลี่ยน fan base ที่อยู่ในประเทศใน Southeast Asia บวกกับในออสเตรเลีย บวกกับในนิวซีแลนด์ที่จะพาเขามาเมืองไทย เขาคิดว่าเมืองไทยมี opportunity ก็เลยมาลงทุนในประเทศไทย เปิดเป็นบริษัทชื่อ Runrio Thailand ครับ โอเค
มองเห็นโอกาสอะไรในไทยครับ เพราะว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศเล็กๆใน Southeast Asia แต่บริษัทใหญ่ขนาดนี้มาลงทุนในไทยเนี่ยมันมีโอกาสและมุมไหนที่รันรู้ติดตามครับ
Any opportunity you see for Thailand? Opportunity that you see like we are not a big like when compare with the other city country, then what the opportunity you see for Thailand?
Okay. Okay, so for Southeast Asia, there are few countries that are matured in terms of running scene. So Philippines, Singapore, and Thailand. And the emerging market, I sorry, the emerging market is Thailand. So there's a really big opportunity for us to bring more participants and experience running in Thailand. So in terms of creativity and new activity incorporating in the events, particularly in the iconic places here in Thailand, I think there is a big opportunity for us to attract runners from different countries such as Philippines, Malaysia, Singapore, and Australia.
ก็คุณเรียวก็ผมถามไปว่าเรื่องโอกาสในประเทศไทยทำไมเห็นโอกาสเยอะ ก็เขาเห็นโอกาสครับ เห็นโอกาสว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสวยงาม แล้วก็มีโอกาสทางด้านเรื่องของไม่ว่าจะเป็น iconic หรือครีเอทีฟหรือความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ในประเทศไทยใน Southeast Asia เนี่ยเราดูจะค่อนข้างได้เปรียบกว่า เราจะดีกว่าและมีคุณภาพสูง คุณลีโอเนี่ยเขาเลยเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสเรื่องทางด้านนี้อย่างมาก ๆ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เลยจะไปชวนเพื่อนหรือชวน database หรือชวน fan base ที่อยู่ต่างๆเนี่ยมาเขาเรียกว่าการทำ swap fan base ของจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยในการเที่ยวประเทศไทยด้วย ถือว่าเราเรียกผมขออนุญาตแปลความหมายและต่อยอดมาว่าอันนี้คือ sport tourism ที่ทางคุณลีโอได้มองภาพไว้นะครับ
ฝากงานวิ่งในครั้งนี้นะครับรวมไปถึง บริษัทโอไทยแลนด์
Okay. Can you give a brief what the plan for the RUNRIO Thailand
Okay.
from here to the future and what we have to?
Okay. So number one, we are very happy with that running scene in Thailand is coming back. So with our races happening this August and December, one of our objective is to create more events for Thai. So hoping next year, our own event like Trilogy Run Asia. So me and Pom are actually planning that to have in Phuket and Pattaya. So later on, we will be introducing that more of that one. It's currently happening in the Philippines, but we want to add more events here in Thailand, together with POM, with the creativity and of course the iconic places that I mentioned. That's our priority, and also increasing number of participants from other countries.
ครับก็อย่างที่บอกก็คือ คุณเรียวฝากไว้ว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก แล้วเราก็วางแผนธุรกิจในอนาคตเรื่องของ mass participation โดยเฉพาะงานวิ่งมาราธอนนอกเหนือจากนี้เนี่ยถือว่าเป็นโมเดลใหม่ ที่เรามองภาพว่าในอนาคตเราจะเอา property ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย ก็ถือว่าเราได้นำตัว fan base หรือนำได้กลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักวิ่งเชิงท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย อย่างเช่นเขาพูดถึง Trilogy Asia ซึ่งเราเป็นเจ้าของอยู่ หรืองานอื่นๆ หรือแม้กระทั่งแลกเปลี่ยนเราเอากลับไปประเทศอื่นๆก็คืออย่าง Midnight Marathon ที่เราเป็นเจ้าของสิทธิ์อยู่ เราก็จะไปจัดใน มานิลา Midnight Marathon หรือไปในประเทศออสเตรเลียอย่างดาร์วิน Midnight Marathon หรือในบาหลี Midnight Marathon ซึ่งเรากำลัง planning อยู่ แปลว่าเราจะมีการทำจัดโมเดลเรื่องของการ swap ใน Southeast Asia ถือว่าเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นซีรีส์ก็ได้ จะเป็นทัวร์ก็ได้ หรือจะเป็นการที่ swap fan base ซึ่งอันนี้เป็นโมเดลใหม่ที่เรามองว่าการร่วมมือในครั้งนี้มันไม่ใช่ความร่วมมือเพื่อสร้างส่งเสริมธุรกิจ หรือเฉพาะเราอย่างเดียว แต่เป็นการส่งเสริมเรื่องตัว economic impact ให้กับประเทศแต่ละเมืองที่เป็นเมืองเจ้าภาพด้วย เพราะฉะนั้นเรามองภาพว่าอันนี้เป็นการเราต้องการยกระดับเรื่องเศรษฐกิจหลังจากที่เรา flop มาประมาณ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปีวันนี้คือประเด็นของเรา นอกเหนือจากนี้เราก็จะมี we have the Spartan Race and let's tap by to the Fonks we still have it and Spartan Race we look like forward ก็คือเราจะวางแผนไป
Yes.
cross ตลาด Southeast Asia ด้วย วันนี้ก็จะคือเป็นเรื่องที่เรามองภาพว่ากีฬามวลชนที่อยู่ในSoutheast Asia ก็เป็นเรื่องใหญ่ และคิดว่ารันริโอก็จะพัฒนาเรื่องธุรกิจตรงนี้นะครับใครสนใจที่อยากจะเข้าร่วมโครงการกับเรา หรือไปด้วยกันกับธุรกิจของเรา ก็ยินดี เพราะเป็นโมเดลที่เปิดในการทำเราเรียกว่าการทำ multi model หรือการร่วมกันหรือทำการ cross model ก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นกลยุทธ์ของเราในอนาคตครับ